ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกาะเบาะ e-sport นะครับ อยู่กับ EP ที่ทุกคนขอมาเยอะมากๆ เพราะแขกรับเชิญวันนี้เราพิเศษมากๆเลยนะครับ mage ที่โหดที่สุดในโลกณตอนนี้ เชิญพบกับคิมเซครับมาเลยน้องชายสวัสดีน้องชาย
สวัสดีพี่ชาย
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ดีครับสบายครับ
<laughs> ทำอะไรบ้างช่วงนี้ทำอะไรบ้าง คือไม่ได้คุยกันเลยอ่ะพี่กับน้องอ่ะ
อ๋อ ช่วงนี้เหรอครับผมกินข้าวดูหนังฟังเพลงแล้วก็ดูช่อง Moowan
เย้อาท้ายสุดนี้ทำบ่อย
เดือนละครึ่งหน
โอ้โห คืออะไรวะด้วยแล้วก็คน
หลอกหลอกเอาผมดูจริงอันคลิปล่าสุดเอเลลิกกี้
ใช่ถือว่าติดตามจริง
ผ่าน หน้าฟีดแล้วก็ผ่านไปเลย
โอ้โหไม่มึงไม่เข้ามากดไลค์กูสักทีนึงก็ยังดีวะแล้วรู้ตัวไหมเนี่ยวันนี้เราจะมานั่งก่อบอกอีสปอร์ตจะต้องมาทำอะไรให้พี่
ไม่รู้เลยพี่ไม่รู้เลยพี่เอาผมดูจริงผมดูจริง
วันนี้จะให้น้องคิมมาสอนพี่เล่นตำแหน่ง mage ตัวอะไรก็ได้ น้องคิมเลือกให้พี่เลย ก็คือเป็นได้แค่เด็กเกาะบ่อห้ามเล่นดูพี่เล่นได้อย่างเดียว สอนพี่เล่น
เป็นโค้ชได้ผมอยู่ร้านเกมบ่อย
ประมาณนั้นเป็นโค้ช คือไปอยู่ร้านเกมบ่อยนี่คือไปเล่นบ่อย
ไปด่าเพื่อน
แล้ววันนี้จะด่ากูไหมเนี่ย
ไม่ด่าไม่ด่าพี่โต้อยู่แล้วแต่ระวังไว้แต่ระวังไว้
<laughs> วันนี้จะมาสอนพี่เล่นตัวอะไร
ดูหน้าก่อน
君の虜になってしまえばきっと。
เล่นอีชาครับผม <laughs> รอเล่นรอเล่นแรดเลยครับวันนี้
แรดเหรอเฮ้ยทำไมต้องเป็นแรดอะครับ
ใช่ครับ มันร้อนครับก็เลยอยากได้ไฟเพิ่ม
เย้เลยแต่ว่าแรดของคิมอะมันไม่ใช่แรดไฟป่ะมันต้องแบบสายฟ้าฟาด
เฮ้ยรู้เนี่ย
โอ้ก็พี่ซื้อ skin มาเรียบร้อยแล้วอะ
ไหน
แรดพี่ซื้อ skin มาเพื่อน้องเลยนะวันนั้นอะนี่
ไหนไหนซื้อ skin
อ๋อไม่ใช่ skin นี้เหรอ
ไม่ใช่พี่ซื้อ skin อะไรมา
โทษว่ะน้องชายพี่ซื้อผิด skin
โอ้โห
โทษ
ติดตามไม่จริงนี่หว่า
พี่ขอถาม rune เลย rune พลังแฝงเอาใส่อะไรครับเม็ดแรก
Desolate ครับ
10 เม็ด
ห้อย scepter อันหนึ่งก็ได้
อ๋อเพิ่มพลังเวทกับความเร็วการโจมตีนะครับผมเฮ้ยทำไมห้อยมันเป็นหนึ่ง
ใช่ ห้อยเฉยๆครับยอมเบาลงนิดนึงอ่อนให้สปิริตครับ10เลย
โอ้อันนี้เอาเพราะอะไรวิ่งเร็ว
พิวครับผม
สีเขียว
Dragon Claw เอ๊ะไม่ใช่ Strength ครับผม
โอเคครับ Desolate 9 เมตร
9 เมตร scepter 1 spirit 10 Strength 10ครับผม
โอเคนะครับผมต่อไปเป็นพลังแฝง
เพิ่มมันอะ
เพิ่ม mana เหรอเอ้ยเดี๋ยว
รอ
เชี่ยตกใจหมดตัวมันไม่มี mana ไม่ใช่เหรอ
ขวานครับเจาะเกาะครับ Holy Thunder เลยครับลูกไฟชูริเคนนี่แหละ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทันเดอร์แล้วไม่มีโอไม่มีอะไรห้อยมาเลยเหรอ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ก็คือ damage ล้วนไปเลย
ใช่
ต่อไป item ครับ
รองเท้าเจาะเวทแล้วครับ Agony Boomstick มงกุฎ Staff of Null แล้วก็แข่งครับผม
เอาพี่ขอถามหน่อย Agony ทำไมถึงออก Agony ชิ้นแรกวะ
เพราะว่า Agony มีลบ cooldown ครับผมผมเป็นคนที่ต่อยแม่นแล้วก็อยากต่อยรัวครับ
ก็ตามนั้นเลยนะทุกคนต่อยแม่นแล้วต่อยรัว
ใช่ครับ
แล้ว Boomstick ไม่แรงกว่าเหรอวะ
ไม่ครับอันนี้แหละครับ
เอาไว้ต่อยเรื่อยๆแบบ
ใช่ครับผมแต่มันผิดคอนเซปต์คิม Agony ไง
เย้
มันต้องมี Agony
โอเคครับนั้นไปกันเลยครับผม go กดแยกตำแหน่ง mage ให้พี่ก่อน
จะให้มงกุฎให้เหรอ
ใช่ต้องรอสัก2วิสุดท้ายแล้วค่อยกดตรงเนี้ยเป็น
อืม
trick นะครับทุกคนถ้าใครอยากที่จะล็อกตำแหน่งแต่มันจะมีบางคนที่เหลี่ยมเหลือวิท้ายแล้วค่อยกดอ่ะ
ใช่ผมเองนี่แหละ ปึ๊บ
เอ้ยได้คนแรกสวยนี่นะครับเป็นสูตรนะทุกคน
เป็นไง
คือถ้าเรากดไม่ทันนี่คือเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยโดนด่า
เรียบร้อย <laughs> โดนด่าไปเท่าไหร่เราเสียเวลาอีก10 นาทีไม่ได้เล่น mage
<laughs> ต้องใช้ step อันนี้เปล่าหนูขอ mage ค่ะ
เอ้ยโอ้โหเราเป็นคนแรกด้วยอะไรอย่างวะ
แบนลูอี้นะครับ
แล้วค่อนข้างเกลียดลุยเหรอ
ไม่ครับเดี๋ยวจบไม่ได้ครับตอนนี้ลูอี้เป็นการบ้านโหดนะ
อ๋อ มวยนี้มันแพ้ตัวไหนไปเป็นหลักไหมตำแหน่ง mage กันเอง
ตำแหน่ง mage กันเองเหรอครับน่าแพ้ทิวเลน
ทูเรนนี่คือหลักๆเลย
ถ้าฝั่งตรงข้ามกดมาเรากดยอมแพ้เลยครับ
<laughs>
กดเลยพี่โอ้โห skin ถ้าพี่เล่น skin นี่นะ คือจบอะ
ที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวกมัน
แต่เป็น skin เมื่อกี้ไม่เท่ตรงไหนวะ อย่างนี้ฮีโร่มาผมมาสี่ตัวอย่างนี้เราควรเล่นยังไงครับเกมนี้ครับ
ฟิกยัดเลยครับเพราะว่ามันมีตัวบางๆครับผม
เราควร flick ยัดบารอนเหรอครับ
ก็ถ้าต่อยโดนก็ฟิกยัดได้ครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องเล็งตัวไหนเป็นหลักโอ
เล็งคิกซี่เล้ยครับคือถ้าเล่น mage เล็ง mage ครับผม
อ๋อถ้าเล่น mage ก็ต้องเล็ง mage กันเอง
ใช่ครับเดี๋ยวเสียเชิง
นักเลงย่อมไม่ข้ามหัวกัน
ไง
อ๋อเสียเชิง mage คือต่อให้ตรงกลางเราในเลนสมมติถ้าตัวเราแพ้เราสู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าใน
เสียเชิงไง
fight 5-5เราต้องฆ่ามันใช่ไหม
ใช่ครับผมเลือดน้อยไม่สนเราต้องแบบเอา mage
คือจะบอกก่อนนะครับทุกคนคือผมไม่ได้เป็นตำแหน่ง mage ปกติเล่น carry นะครับอาจจะไม่ได้ช่ำมากถ้าตอนนี้ผมเล่นกากหรือตายเยอะก็ต้องโทษคิมนะครับผมเป็นโค้ชไม่ดีครับ
แปลกๆไม่ต้องเข้าพุ่มครับผม
มันต้องเข้าพุ่ม
ใช่ครับวิ่งไปกลางเลยครับอย่างนี้แหละครับ skill 2ไปเรื่อยครับใช่ครับกลางน้ำเลยครับ
กลางน้ำเลย
ใช่อย่าไปกลัว
เจีย
เราไปเจอคิกซี่จ้าเอ๋แล้วก็ต่อยมันหมัดหนึ่งครับ
ลิกเตอร์ดิไม่ใช่คิกซี่
ไม่เป็นไรมันไม่เข้ากลาง
อ๋อ
เนี่ยมันไม่เข้าพุ่ม
เราต่อยว่าว นี่ต่อยเลยเนาะ
ใช่ครับ เก็บ passive ไม่ต่อยแม่นนะเนี่ย
เออ ก็ผม
ต่อยคีบอ่ะ
ได้โค้ดดีครับ อันนี้เขาต่อย
อย่าเข้าขวาครับระวัง
อันนี้เราต้องต่อยให้มันตายทีละตัวใช่ไหมมันเคลียร์ช้ามากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วมันอย่างนี้แหละครับ โอ้โหไม่ลาดคลิปเลย
<laughs> เราไม่บอกพี่อ่ะเราเป็นโค้ชอ่ะบอกเลย
ผมดูอยู่ไงเอ้ย
ไอ้ทีเรา
passive แล้วก็ skill หนึ่งจะมันอุ้ย
อุ้ย อันนี้เรารอร้านดีกว่าเนาะ
เอาลานู่นเดี๋ยวครับสไลด์ออกก่อน
โอเคครับ
ครับ
passive นี้
passive ยับเลย
เอาอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนต่อยเราต้อง auto หรือเปล่าครับ อุ้ย
เฮ้ย
นี่เราถอยก่อนเนาะ
อยู่ที่จังหวะครับผมว่า auto หรือเปล่า
อ๋ออุ้ย
รอเลยครับอุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ย โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่งงๆนะเมื่อกี้
โอ้
step งงๆ
เราไม่บอกอะว่าไอ้ flicker ต่อยเลยหรือ flick
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย passive skill เอ้ยเอ้ย โอ้โหหมูหวานมัวแต่แขวเฮ้ยไม่ได้แขวอะไรเหรอ มัว
แขวภาษาอะไรวะแขวคืออะไรน้อง โอเคครับปูฝั่งโน้น
แรดคือเป็นตัวที่เก็บปูประมาณแบบรอเตะไปทางด้านซ้ายครับ
ด้านซ้าย
เออ
อ๋อคือมันเก็บปูได้ง่ายหรือยังไง
ใช่ใช่มันดันคีบออกได้ไง มันจะแบบลาดยาก
ได้ครับแล้วอย่างนี้เราเดินไปไหนดีครับ
เคลียร์กลางก่อนครับ
โอเคครับผม
เราโผล่เลยครับเราโผล่เลยครับ
โผล่อย่างนี้เลยโผล่โง่เลย
โผล่เลยเพราะว่าไบรอนเราดัก
โอ โอเคครับ
ด้านล่างมีประเด็นด้านล่างก่อนเปิดไฟต้อง skill 2ให้โดนก่อนนะไปกันเลยอุ้ย
อุ้ย แล้วก็ตีเลยนะ
ตีเลย skill หนึ่งสวย
โอ้เพื่อนร้ายป่ะ
โอ้โห
โอ้ damage เราไม่ถึงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้หรอก
อาโกนี่นะครับ
อาโคนี่นี่คือก็ลด cooldown เลยเนาะชิ้นนี้โอเคครับ
ใช่ครับ พยายาม passive เขาพุ่มนะครับเช็คพุ่มบ่อยๆนะมวย
อ๋อโอเคครับโอเคครับต้องต่อยอย่างนี้เลยแล้วก็เช็คพุ่มแบบหมายถึงว่าต่อยเข้ามาอย่างนี้เลย
ใช่ อ๋อไม่ใช่ครับผม
<laughs> ยังไงครับ
<laughs> เมื่อกี้หน้าเช็คพุ่ม ก็คือถ้าสมมติว่าเล็งพุ่มเนี่ยพุ่มหน้าเนี่ยก็คือแบบถ้าแบบ
ครับ
passive แล้วก็
passive ปุ๊บแล้วก็อย่างนี้
ใช่ครับผมแล้วก็โยกมาอะไรประมาณนี้
อ๋อ โอเคครับผม
ถ้าเช็คพุ่มศัตรูมันไม่เห็นเรามันดัก map เลย
เออเดี๋ยวก็ต่อยไปเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วเราเคกลาง
เราเคลียร์กลางก่อน
แล้วคลิปเวนการ์ดอย่างนี้เราควรไปเลนข้างไหมหรือเราเคกลางอย่างเดียว
อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามมันเข้ากลางหรือเปล่าถ้ามันอยู่เยอะเราก็ปล่อยได้
โอ
เฮ้ยช็อตนี้ผมว่า
้
flick หนึ่งได้
ใช่เหรอ
ใช่มันเพื่อนมันลงไปกันล่างแล้ว เฮ้ยพี่ผมว่าช็อตนี้ flick หนึ่งได้เว้ย
ใช่เหรอ
รอมันรออุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่
เฮ้ย
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้พี่ขอโทษน้อง
เป็นไรไม่เป็นไร เกือบสวย
อุ้ยโอ้โหแต่ไปต่อยไม่เข้าเลย
อันนี้มันโดนทุกหมัดเลยเว้ยเวลาคิดพยายามต่อยคิดตัวหลังก่อนครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับ passive ตอดมาเลย
passive ต่อย passive ปุ๊บอ้าว passive ไม่ติด
โอ้โห โอ้โห
passive
ถ้าเล่นดีๆได้สอง
อุ้ย
อุ้ยเอา finish เลยสวย สวยอันนี้สวยแล้วครับ
อันนี้คือ
ดีแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูคิกซี่มันกันบีโร่ไม่ไหวตัวคือคลิปกลางถ้าเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนเอาป้อมเลย ตอนนี้
ช็อตนี้เลยนะ
ถ้าเพื่อนแบบเอาจัดอะดูนะ
อุ้ย
เห็นไหม
อ้าวแล้วเพื่อนก็ตายอีก
โอ้
<laughs> โอ้ป้อมบนเราแตกว่ะเป็นเพราะเราไม่ได้ไปช่วยไหมเนี่ย
ไม่ครับเป็นเพราะเพื่อนเราโดน solo queue ครับ
อ๋ออันนี้เราไปล่างเนาะ
ไปเลยครับแต่ว่า
แล้ว กลางไงครับ
กลางเคลียร์จะเข้าเราอะไม่เป็นไรเราปล่อยเลยเดี๋ยวบีโร่เคลียร์เดี๋ยวบีโร่เคลียร์
ปล่อยเลยเหรอ โอเคครับ
อุ้ย
อุ้ยตัวนี้ต่อเอ้ยโอ้เยอะว่ะเยอะว่ะ
อุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นต่อยก่อนต่อยรัวๆเอ้ยมันยกไปแล้วต่อยรัวๆก่อน
โอเคครับ
เฮ้ยสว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 ยต่อยไปเรื่อยยับไปเรื่อย
เราต้องแยบเนาะเราต้องแยบ
passive ยับ แต่ระวังโดนคีซี่ยกนะครับ
โอเคครับ
สวยสวยเราเดินสูงเลยเราเดินสูงเลย
เดินตู่เลยนะ
เอออย่ากลัวอย่ากลัว passive ไปเลยเออ
โอเคครับสิเราหา
เดินเดินเดินหาเลยเดินหาเลย เฮ้ยกิ้งแล้วพี่โต้
เฮ้ยจริงแล้วอย่างนี้โดนไหมอย่างนี้โดน ไหม
passive passive
ไอ้ passive ไม่มีเหรอไอ้ตัวน่ะ
ตอนนี้ก็ได้
อย่างนี้นะโอเค
เออ นี่แหละ
ไอ้ตัวมันก็มีแค่ต่อยต่อยปะวะเออ
เออมันอย่างนี้แหละ
อย่างนี้เลยเหรอเรียนสูง
นี่แหละนี่แหละ เออเชิงเชิง
อุ้ย
skill หนึ่งเอ้ยหลบสวยสวยสวย อุ้ยอีกหมัดอีกหมัดอันนี้อีกหมัด
โอ้ยจุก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 
เดินตามเลยตามเลยตาม
โอ้โหพี่ขอโทษว่ะ
เอ้ยเคลียร์กลางเราไปบนตอนนี้
มูฟอย่างนี้แล้วก็ต่อยกลับมาโอเค
เอออย่างนี้แหละ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอันตีนี้นี่ โอ้
ทำไมตัวมันแรงจังวะ
ต้องไม่ประมาทบีโร่นะเอ้ยไม่ใช่บีโร่อะไรวะ
เอาดีๆนะแข่งระดับโลกเอ้ยจำชื่อตัวละครในเกมไม่ได้
<laughs> ชื่ออะไรวะ
เอ้ยไม่ให้ดูตัวอะไร <laughs> บูบารอนกับไบรอน
เอาไบรอนเหรอ เฮ้ย
ต่อไปก็คือมงกุฎ
ใช่ครับผม
อันนี้เราเดินไปไหนดีครับ
ไปดักครับผม
อันนี้คือกลางเกมแล้วเนาะ
รอดักคุมเลยรอคีบไปอุ้ย
คุณเลยเหรอโอ้ยไม่เป็นใครอ่ะเฮ้ยอีเราไปเลยปะ
ไปเลยไปเลย passive
อุ้ย
โอ้พี่ช็อตนี้อุ้ยใจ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 มีหมัดหนึ่งพอ สวยสวยสวย
<laughs> โลกกว่าเมื่อกี้
แฟนฟิกแล้ว10 นาที 20อย่าลืมนะเป้าหมายเราคือเล็งคิกซี่พี่
โอเคโอเค เราต้องเก็บ flicker ไว้ค่าคิกซี่
ใช่รอเลยพี่หมัดหนึ่งปุ๊บใช่ป่ะพี่ ulti เข้าไปเลยแรกไปเลย
ต่อ ขอแค่ต่อยโดนแล้วก็ ulti flicker
ยัดเลยพี่แต่ว่าแบบเวลา
โอเคได้ครับ
ulti ใช่ป่ะ ไม่ต้องแบบ ulti แล้ว flick เลยแบบ ulti รอให้มันยืดไปหนึ่งได้เนี่ยเห็นป่ะมันยังมีระยะเข้าใจป่ะ แบบไม่ต้อง ulti แล้ว flick ulti แล้วรออีกประมาณ 0.5 วิแล้วค่อย
อ๋อ
flick
โอเคผม
มันจะได้ระยะที่ไกลครับผม
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับโอ้อันนี้คือบางคนอาจจะไม่รู้นะเหมือนผม
ใช่ passive ก่อน passive passive
โอเคปะ โอ้ย
ตายตาย
ยินเธอบางอย่างเงี้ย
นี่แหละนี่แหละเอ้าคีซี่ตายแล้วเคลียร์ creep ก่อนผมบอกให้ต่อตัวไหน ให้ต่อตัวไหน
<laughs> ต่อยตัวที่หนาที่สุดครับ
เออ
โค้ชกูดุจังวะ โอเคครับโค้ช
รอไปคัดกลางครับผม
พัดกลาง
เดี๋ยวมันเคลียร์เดี๋ยวเดินตามเด็กไปเลยเดี๋ยวมันมาเคลียร์เด็ก
อ๋อเดินตามนี้ก็ดัง
เออเห็นปะโอ้โหถ้าพี่เดินตามแต่แรกนะไม่ต้อง
อุ้ย อันนี้ยังไงครับ เดี๋ยวโชว์เลยตัวเอง
ปล่อยมันไปครับเหลือเป้าหมายเราจะเกิดละ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ
รอครับผม
โอ้ มีทริคอะไรอีกไหมครับสำหรับมวยตัวนี้
มีครับแต่ไม่บอก
<laughs> แล้วตอนแรกบอกทุกอย่างเลย
หลอกหลอก step พี่ได้อยู่ไง
อ๋อ
พลิกมันต้องนี่แหละ step
อุ้ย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 
passive เข้าไป
เป็นไงเป็นไงได้อยู่วะ
ได้อยู่ได้อยู่
step ได้อยู่นะ
แต่เมื่อกี้ต้อง skill หนึ่งออกนะพูดตรงเลย
เออว่าพี่ โอ้ย
ถ้าพี่มี ulti นะเฮ้ย โหพี่
เออว่ะยังไงยังไงยังไง4
โอ้ยมา
วิยัดเลยเปล่า
รอ มันได้เออเนี่ยพี่เอาเลยพี่อุ้ย
เออนี่แหละเอ้ยเชี่
นี่แหละนี่แหละผมบอกแล้วพี่
ย คือเหมือนเราแบบพีชีพให้เพื่อนประมาณนั้น
ถ้ามันเจ็บหมดมันเพื่อนมันรีจบเลยอะ
ชนะเลยปะเนี่ย เย้ อย่างเอาอ่ะเกมไวมากเพราะว่าได้โค้ชดีอย่างน้องคิมมา
ผมว่าจะไม่แข่งละเป็นโค้ชละ
<laughs> คือเดี๋ยวคนดู damage หน่อยนะครับโอ้ damage เราเยอะที่สุดในทีมหลักๆนี้ถ้าเราเล่นมวยนี่เราต้องเล่นยังไงแบบเราต้องโฟกัสตัวไหนหรือว่าแบบเดินเกมยังไงเป็นหลัก
ถ้าใน rank ก็เน้นปั๊มแบบ offlane ครับผมถ้าแบบกดโซโล่อย่างเงี้ยคือเขาไม่ค่อยระวังตัวแต่คือแต่ก่อนผมจะเล่าให้ฟังคือผมเคยเจอคนหนึ่งที่ชอบเล่นแพนด้าเนี่ยผมแบบไปปั๊มอย่างเดียวเลย
มี คุณ
อะไรหมูหมูอะ
คุ้นอย่างวะ
ง่ายอยู่ปั๊มง่าย
แล้วมีวิธีการเก็บ passive เราควรใช้ passive มวยตอนไหน อย่างในเกมเมื่อกี้เราใช้ passive ปุ๊บแล้วก็เราแยบไปต่อยมันเพื่อที่จะให้ถึงระยะให้ล่นระยะ แต่มันมีแบบวิธีอื่นอีกไหม
จริงๆไม่ค่อยมีแต่ว่ามันเน้นจังหวะดัง map อะไรเงี้ยแล้ว passive เข้าไปปุ๊บเขาเห็นหน้าเราแป๊บเดียวอะเราต่อยอย่างเงี้ยมันหลบยากมันก็มีแค่ passive ต่อยนั่นแหละแต่ว่าเราต้องทำให้มันชินแล้วก็อย่างที่บอกที่ผมห้อย rune Scepter มา เพิ่มความไว06 0.6 ใช่ไหม
เหี้ย
มันจะเก็บ passive ไวขึ้น
Scepter เออ
มันจะทำให้เราแบบทำท่านั้นได้บ่อยขึ้นเราตีหนึ่งสอง
อ่า
passive มาละ ใช่ไหม
เวลาฝั่งตรงข้ามแม่งบุกเรายับเลยอย่างเงี้ยเรา creep เข้าบ้านเรามาอย่างเงี้ยเราต่อย creep ปุ๊บหนึ่ง flicker แล้วก็ ulti กลับมาอย่างเงี้ยดีปะ combo นี้ถือว่าดีไหม
ดีมันทำให้พลิกได้เลยคือถ้าใน rank อ่ะคือทำได้เลยนะข้อควรระวังก็ประมาณแบบว่าเช็คล้างศัตรูอะไรเงี้ยพยายามนับล้างแล้วก็แบบสังเกตตอนที่แบบถ้าสมมติเขาบุกใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเราจะทำท่านี้ได้ก็ตอนที่ object ขึ้นไม่ก็ตอนเขากำลังแบบเริ่มตีป้อมอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยระวังตัวแต่ต้องตัดสินใจเร็วด้วย
ต้องตัดสินใจเร็วด้วย คือถ้าแบบเขาตีป้อมไปครึ่งหลอดแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปเข้าตอนนั้นมันก็ยากละเพราะว่าเขาคงเซตอะไรไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับมวยของน้องอีเลสนะครับผม
ใช่ อืม อืม แปลก
<laughs> วันนี้ทุกคนก็ได้เทคนิคไปเยอะพอสมควรนะครับผม อย่าลืมเอาไปทำตามหรือว่าเอาไปเล่นตามได้นะครับผม ไปน้องคิมฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ฝากติดตาม IG คิมเทพซ่า002ได้นะครับ IG อัปเดตรูป
แค่นั้นเลยครับเด็ดรูป
อย่างเดียวใช่ครับผม
TikTok ไม่ตรงไปเต้นแล้ว
TikTok พอดีแบบรั่วไปหน่อยแล้วบางคลิปก็อยากติดตามเลยครับ
โอเคครับยังไงก็ไปติดตามน้องคิมกันด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนอยากให้ EP ต่อไปเป็นใครอย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ